ไก่จิกเรือจมคาเอติฮัดและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แมนเชสเตอร์อีสต์ลอนดอนเหนือสองเพื่อนบ้านแมนเชสเตอร์ผู้น่ารักสัปดาห์ที่แล้วแมนยูโดนอาร์เซนอลจากลอนดอนเหนือบุกเข้ามาอัด ศูนย์หนึ่ง คาบ้าน และเพื่อนรักแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้โดนท็อตแนมฮอตสเปอร์จิกคาบ้านเข้าไป ศูนย์ประตูต่อ สอง ทุกคนคิดว่าใครโดดเด่นที่สุดในเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะสำหรับผมและแฟนซิตี้หลายคนน่าจะเห็นตรงกันเจมส์แทฟฟอร์ดครับผู้รักษาประตูคนใหม่ที่แมนซิตี้ดึงกลับมาจากเบิร์นลี่ถ้ามองในแง่ดีเนี่ยข่าวกับดอนนารุม่าที่มันพัวพันกันมาสักพักหนึ่งอาจจะต้องเร่งดีลให้เกิดขึ้นแล้วหลังจากผู้รักษาประตูที่น่าจะเป็นมือหนึ่งปัจจุบันเนี่ยทำพลาดให้เห็น มีจังหวะออกมาตัดบอลแล้วเหมือนจะรุนแรงหรือว่าออกมาตัดบอลวืดดีที่สเปอร์สลงโทษไม่ได้ครับจนสุดท้ายลงโทษลูกประตู สองศูนย์ ได้ ลูกแรกมาจากแบรนแดนจอห์นสันครับริชาร์ลิสันไม่ล้ำหน้าแล้วก็ปาดเข้ามา tap in ง่ายๆ ส่วนลูก สอง มาจากเจาปริญญาครับมาจากความผิดพลาดของเจมส์แทฟฟอร์ดเมื่อกี้นี่แหละสุดท้ายเจาปริญญาก็ได้ซัดจ่อๆส่วนรูปเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าแมนซิตี้เล่นไม่ดีนะแต่ต้องชมท็อตแนมฮอตสเปอร์สของโค้ชใหม่เขาโทมัสแฟรงค์จริงๆถือว่ามีโอกาสทองหลายจังหวะเลยของแมนซิตี้นะแต่สุดท้ายจ่ายขาดขาดเกินเกินรวมถึงโอกาสหลุดเดี่ยวของโอมามามูชก็ติดเซฟของวิคาริโอเห็นได้จากค่า เอ็กซ์ จี นะมากกว่าสเปอร์สอีก หนึ่งจุดห้า กับสเปอร์แค่ หนึ่ง ต้นๆครองบอลมากกว่าครับตามสไตล์ของเป๊ปแต่จังหวะจบเนี่ยก็น้อยกว่าสเปอร์อยู่ดีจริงๆสเปอร์มีโอกาสหน้าเบิ้ลเป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์ เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะสเปอร์สในยุคของโทมัสแฟรงค์ผมกล้าพูดได้เลยว่าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวใครบอกว่าเกมที่แล้วสเปอร์ชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ ฟุกๆน้องใหม่เกมนี้ทำให้เห็นแล้วนะอัดซิตี้คาบ้าน สองศูนย์ สอง เกมชนะ สอง นัดรวดไม่เสียสักประตูยิงไป ห้า ยินดีกับแฟนสเปอร์สและให้กำลังใจแฟนซิตี้นะเชื่อได้เลยครับเป๊ปกัวเดียโอล่าไม่ปล่อยให้ทีมผิดหวังได้นานแน่นอนเร็วเดี๋ยวอีก สอง เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อย่ามาระบายอารมณ์ใส่แมนยูผมแล้วกัน